รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาชมกันต่อกับการเชือดเฉือนระหว่างคุณโฟกับคุณปุ้ยครับ มาติดตามชมกันว่ารหัสต่อไปนี้ใครจะเป็นคนได้ไปครับ
Davinci ขอ2พยางค์ รหัสภาพมาครับ คุณปิ๊งกดอีกแล้ว5 4 3 2 1หมดเวลาปล่อยหลุดอีกแล้วเชิญครับ
คุณปิ๊งอีกแล้วนะคะคุณเชิญค่ะ
ไขว่ห้างครับ
ไขว่ห้าง ถูกต้องครับผม รับไปอีก 2,000 ครับสำหรับคุณปิ๊ง ไขว่ห้างนะครับเพราะว่าภาพแรกเนี่ยเขาขว้างไห นะครับ สุดท้ายและภาพที่2ใส่ไม้เอกเข้าไปเป็นขว้างไห ไขว่ ห้าง คุณปุ้ยครับ เหลือ 2,000 สุดท้าย ต้องหมดหน้าตักนะครับสู้ๆครับหมดหน้าตักคุณปุ้ยครับ สู้ๆครับดึงกลับไปได้เสมอกันที่ 4,000 ครับ6พยางค์
โอ้
6พยางค์ รหัสภาพมาครับ6พยางค์ครับ 5 วินาทีไม่ยากเลยครับ ไม่มีใครใช้สิทธิ์เลยไม่มีใครกดด้วยในทีมสตีล6 พยางค์ครับภาพแรกเป็นภาพของการ
ตบเลียง
ตบ ภาพที่2มีมือกี่ข้าง
ข้างเดียว
ข้างเดียว
ภาพที่ 3เสียงดังไหม
ลดเสียง ไม่ดัง
ตบมือข้างเดียว ไม่ดัง ดาวินชีขอคืนอีก 4,000 ครับ โอ้โหน่าเสียดาย น่าเสียดายจริงคุณปุ้ยยังไม่ได้ตอบเลยยังไม่ได้ถอดรหัสสักคำเลย ไม่เป็นไรไว้มาใหม่นะครับไว้มาใหม่ขอบคุณคุณปุ้ยมากๆครับขอบคุณครับ และก็ทำให้คุณโฟนะครับผมเป็นแชมป์สมัยที่4สำเร็จนะครับผมถึงแม้ว่าจะค่อนข้างนะมีอุปสรรคหน่อยนะสำหรับรอบนี้แทบจะไม่ได้ตอบเลยนะครับแต่ยังไงก็ดีฮะยังเก็บเงินไปได้อีก
ครับผม
4,000 บาทครับ
เยี่ยมมากโฟตบมือข้างเดียวไม่ดังแต่ตบมือข้างเดียวโดนปุ่มนั้นคุณมีสิทธิ์ได้คะแนนแน่นอนใครจะเป็นคนได้คะแนนต่อไปนะคะไฟแรนดอมมาเลยค่ะ จะเป็นคุณปิ๊งไอ้โหกำลังจะพูดจะเป็นคุณปิ๊งปิ๊งมาพอดีเลยเฮ้ยไม่ได้ละคุณอยู่นานเกินไป19,000แล้วนะคุณนะถึงเวลาของคุณฉายแสงแล้วคุณปิ๊งสวัสดีค่ะทำงานอะไรอยู่คะตอนนี้
คุณปิ๊งมาแล้ว
เป็นอาจารย์ครับ
เป็นอาจารย์
อาจารย์มหาวิทยาลัยครับ
สอนเกี่ยวกับอะไรคะ
สอนภาษาไทยชาวต่างชาติครับ
โอ
สอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติถึงว่าล่ะเขาก็เลยแกะรหัสได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ
้ อ่าฮะ
แล้วก็ต้องมีการสอนแบบนี้ด้วยคุณมาถูกทาง
ไม่มีการสอนแบบนี้ครับ
ไม่มีการสอนแบบนี้
แบบนี้ยากเกินไปครับ
แบบนี้ยากเกินไปแต่คุณก็ถือว่าผ่านมาได้ถึงขั้นนี้แล้ว
ขอบคุณครับ
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมครับ
โอเคถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้คุณปิ๊งด้วยค่ะ
ได้วาระที่เขาต้องลงมาแล้วนะครับผมซึ่งแหมคุณโฟแชมป์4สมัยอีกสมัยเดียวคุณก็จะได้ Air X Inverter ไปแล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าคุณจะไปถึงสมัยที่5หรือเปล่าแต่จริงๆแล้วมันอยู่ที่คุณเลย ไม่มีใครทำอะไรคุณได้ถ้าสติและสมาธิไหวพริบของคุณ ดี
ครับ
และกดตอบได้ถูกและไวกว่าคุณปิ๊งดาวินชีใส่ให้ทั้งสองท่านคนละ 10,000 และสู้กันมาอัตโนมัติคนละ 2,000 ครับ รหัสแรกครับ ดาวินชีขอ3พยางค์3พยางค์ รหัสภาพมาครับ
ใช้ปากหนีบที่จดบันทึก ใช้ปากหนีบที่จดบันทึก
คุณปิงครับ
คาบสมุทรครับ
คาบสมุทร ถูกต้องครับผม รับไปก่อนเลย 4,000 ใช้ปากหนีบ
เร็วมาก
ที่จดบันทึกใช้ปากหนีบก็คือการคาบที่จดบันทึกก็คือสมุดบันทึกนั่นเอง คาบสมุดขึ้นนำก่อน 12,000 ต่อ 8,000 ไวไหมซาร่า
ไวมากแต่มีคนไวกว่าครูปิงนะฮะ
ครับ
นี่เลยคนนี้เลย
ทีมฟิลเบอร์ 4 ใช่กดติดเหมือนกันไวเหมือนกัน
เบอร์สี่กดไวมาก
ได้ steal ไปบ้างหรือยังครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเต้ครับ
คุณเต้ได้ steal ไปบ้างหรือยังครับ
steal ไปคราวที่แล้วครั้งหนึ่งครับ
ได้เท่าไหร่ฮะ
2,000ครับ
ตอนนี้มีติดตัวอยู่ 2,000 นะครับ
ครับ
แชมป์ครับคุณโฟ
ครับ
8,000 สู้เท่าไหร่ครับ
2,000 ครับ
2,000 นะครับมารวมกันเป็น 4,000 ตรงกลาง ไปกันต่อครับ Davinci ขอ 3 พยางค์ 3 พยางค์ รหัสภาพมาครับ10 วินาที คุณปิ๊งครับ
ภาชนะครับ
ภาชนะ ถูกต้องครับผม สุดยอด ภาพแรกนะครับเป็นรหัสภาพนะครับที่บ่งบอกถึง ภาพของชัยชนะหรือภาพชนะนั่นเอง ส่วนภาพที่สองบอกไม่เอาพอพาน ภาพเลยกลายเป็นพาทันที เหลือแต่พา ชนะ ขึ้นนำ 14,000 ต่อ 6,000 ครับ นึกว่าจะไม่ได้แล้วเหลือ 5 วิสุดท้ายนะครับผมยังถอดรหัสได้คุณโฟไหวไหม
ไหวครับ
ไหวนะสติยังไม่แตกนะ
<laughs> ยังครับยังครับ
ยังนะสู้ๆ 6,000 ครับคุณโฟ สู้เท่าไหร่
3,000 ครับ
โอ้โห
มา 3,000 3,000 เป็น 6,000 ตรงกลาง
สนุกสนาน
เอาล่ะก็ต้องสู้กันแบบนี้ แล้วถ้าดึงกลับไปได้นะฮะเราจะขึ้นมาที่ 9,000 ต่อ 11,000 6,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ 3 พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
รพีพัฒน์บนควายไถล
6,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ 3 พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
รพีพัฒน์บนควายไถล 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 รพีพัฒน์บนควายไถล
ได้ไหม มีใครตอบได้ไหมครับ
น้ำบนคลื่น
ฮะ
น้ำบนคลื่นหรือ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
นี่แหละครับคือความยากของรหัสที่มีมูลค่าถึง 6,000 บาท ซึ่งก็ถือว่ามีค่าแรงจากการทายรหัสนี้ถึงวินาทีละ 300 บาทเลยทีเดียว แต่ว่าก็ต้องใช้ไหวพริบและเชาวน์ปัญญามาแลกเอาไปนั่นเอง และคำตอบของรหัสนี้จะเป็นคำว่าอะไรไปชมกันต่อเลยครับ
รพีพัฒน์อยู่บนควายถลายนะฮะรพีพัฒน์ก็คือแกะรพีพัฒน์ก่อนคือน้ำนะฮะ
น้ำค่ะ
ควายถลายก็คือคอควายลื่นก็เป็นคลื่นคราวนี้น้ำอยู่ข้างบนคลื่นใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็เป็นคลื่นใต้น้ำครับผม แกะหลายชั้นจริงๆนะครับสำหรับรหัส Davinci เสียงอันนี้เพราะฉะนั้น แน่นอนครับ Davinci ขอคืน 6,000 ครับ คุณโฟครับ
ครับ
คุณโฟเหลือ 3,000 คุณปิ๊งยังเหลือ 11,000 สู้กันอัตโนมัติครับลงมาคนละ 2,000 ตรงกลางทำให้คุณโฟเหลืออีกแค่ 1,000 เท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าไม่สามารถดึงข้อนี้กลับไปได้ข้อหน้าต้องหมดหน้าตัก นะครับรหัสต่อไปครับ Davinci ขอ3พยางค์3พยางค์ รหัสภาพมาครับ ไปซื้อของให้ฉันหน่อย ไปซื้อของให้ฉันหน่อยอยู่ในภาพที่สองนะครับ3พยางค์2 1หมดเวลาอีกแล้ว Davinci โชว์เหนืออีกแล้ว ภาพแรกคือภาพอะไรครับ
นักคอม
นักคอมก็คือคอม ภาพที่สองเขา
วานให้เพื่อนไปซื้อหน่อย
วานอยู่หลังอะไรฮะวานมาหลังอะไรฮะ
หลังค่อมวานหลังค่อม
ใช่แล้วครับวานหลังคอมครับผม
หลังค่อม
Davinci ขอคืนอีก 4,000 ครับ มาตอนนี้นะครับคุณปิ๊งเหลือ 9,000 คุณโฟ เหลือ 1,000 หมดหน้าตักคุณโฟครับรวมกันเป็น 2,000 ตรงกลาง เรามาดูกันว่าคุณโฟจะสามารถดึงกลับไปได้ไหมเพื่อที่จะได้หายใจต่อได้นะครับในการป้องกันแชมป์ สมัยที่ 5 ถ้าคุณทำได้คุณพลิกสถานการณ์และเอาชนะคุณปิ๊งได้ Air Carrier X Inverter ตัวนี้เป็นของคุณทันที แต่ถ้าเกิดเสียแชมป์ไป เรามาดูคุณปิ๊งกันว่าจะไปถึง 5 สมัยแรกหรือเปล่า Davinci ขอ 1 พยางค์ครับ
โอ้โห
1 พยางค์ รหัสภาพมาครับ คุณปิ๊งครับเร็วมาก
กรอกครับ
กรอก แชมป์คนใหม่ครับ2 วินาที เมื่อไหร่จะมานะไก่ตัวแรกบอกก็ไปว่ากอไก่รอก็รออแล้วตบท้ายด้วยกอไก่จากอีกภาพหนึ่งก็เป็นกรอก ล้มแชมป์ครับกับเงินสะสมในแชมป์หนึ่งสมัยแรกของคุณปิ๊งครับทั้งหมด 10,000 บาทครับ
โอ้ยสุดยอด
และก็ต้องส่งให้คุณโฟแชมป์4 สมัยของเรานะฮะกลับบ้านไปพร้อมกับเงินรางวัลทั้งหมด 33,000 บาทครับ
คุณโฟไม่เป็นไรนะคะ
ขอบคุณมากครับ
คุณโฟโชคดีนะครับไม่ได้ไปดอนเมืองเลยอะพี่ไม่เป็นไรนะคะ
คุณปิ๊งครับ
ครับ
คิดว่าอาชีพของเราช่วยกับการถอดรหัสตรงนี้บ้างไหม
ก็นิดหน่อยครับนิดหน่อยครับ
นิดหน่อยนะ
ดูบ่อยๆนี่ช่วยมากกว่าครับ
ดูบ่อยๆช่วยมากกว่า
ที่บ้านนี่ดูทุกวันเล่นกับแฟนสองคน
อ๋อครับผม
ครับ
มีแฟนแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
อ้าว
นะฮะ
ว้าจบเลย นั่งเลย
<laughs> อ่ะ
อะสู้อ่ะ
ซาร่าเขามีแฟนแล้วเพราะฉะนั้นเธอต้องส่งใครมาปราบเขาหรือเปล่า
ครับ ครับ บอกเลยตรงนี้ใครก็ได้ ใครอยากลงไปก็ได้นะคะเขามีแฟนแล้วนะครับอ่ะเอาเป็นว่าไฟนะเล่นน้ำให้จบๆป่ะ
<laughs>
ไฟมาเลยค่ะ เขาคนนั้นก็คือ
เบอร์หนึ่งครับ
ไม่ เบอร์หนึ่งสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
การ์ตูนค่ะ
คุณการ์ตูนนะคะคุณการ์ตูนดูเด็กมากๆเลยยังเรียนอยู่หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
เรียนอยู่ที่ไหนคะตอนนี้
อยู่จุฬาค่ะ
โอ้อยู่จุฬาคณะอะไรคะ
BBA ค่ะ
นะ
Business
มา
and Business
Business Administration ครับ
Apple เรียนเกี่ยวกับ
ครับผม <laughs> ครับ
Business Apple ไม่ใช่ครับเป็นเกี่ยวกับอะไรคะ
Business นี่แหละค่ะ
Business ธุรกิจครับผม
เดาถูกอีกโอ้รู้จริงรู้จริงนะคะงั้นวันนี้ก็น่าจะต่อกรได้เพราะอยู่จุฬาเหมือนกันใช่ไหมคะครูปิ๊งอาจจะเคยเดินผ่านกันหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่เคยนะคะแต่ขอให้สู้ๆนะคะการ์ตูน ไปสู้กับครูค่ะการ์ตูนไปเลยค่ะ
เชิญน้องการ์ตูนจ้า อยู่ปีอะไรแล้วจ้าน้องการ์ตูนครับ
ปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่งปีนี้อายุเท่าไหร่
18ค่ะ
18นะครับผมเพิ่งเข้ามหาลัยนะครับเรียนคณะธุรกิจนะบริหารธุรกิจ ชอบดู Davinci ไหมครับ
ดูทุกวันเลยค่ะ
ดูทุกวันเลยแล้วเราถอดรหัสได้ไหม
อยู่บ้านได้อยู่ที่นี่ไม่ได้
อยู่บ้านได้อยู่นี่ไม่ได้ต้องได้สิเดี๋ยวก็ต้องได้เพราะเรามาข้างหน้านี้แล้วก็ต้องสู้กับอาจารย์หน่อยอาจารย์ปิ๊งของเราตรงนี้ คุณปิ๊งครับ
ครับ
แชมป์หนึ่งสมัยไปเรียบร้อยนะครับมีเงินสะสมตอนนี้ทั้งหมดนะครับรวมที่สติลมาด้วยเป็น 29,000 บาท อีก4สมัย Air Carrier X Inverter รอคุณอยู่ น้องเข้ามานะอายุ18เองปีหนึ่ง เราจะออมมือให้เขาไหมฮะ
เอ้ยไม่น่าจะไม่ได้ครับ
น่าจะไม่ได้ครับ
เพราะว่ากำลังจะย้ายเข้าบ้านใหม่ต้องการแอร์อยู่พอดีใช่
กำลังจะย้ายเข้าบ้านใหม่พอดีนะก็ต้องมาสู้กันหน่อยอ้าวพร้อมนะครับ พร้อมใส่ให้เลยครับคนละ 10,000 ครับและสู้กันมาคนละ 2,000 ตรงกลาง รหัสแรกครับ Davinci ขอ3พยางค์3พยางค์ รหัสภาพมาครับ คุณเป๊กครับ
Very good ครับ
Very good ถูกต้องครับรับไปเลย 4,000 ครับ Very good ไงซาร่า
มันไม่ได้พูดได้ไงอะคะ
Very good ได้เพราะว่าภาพแรกเป็นภาพของไม้ไม้ภาษาอังกฤษก็ wood
ค่ะ
ภาพที่สองภาพของลิเก wood ลิเก very good ออกเสียงให้ถูก very good ครับผม 12,000 บาทต่อ 8,000 ครับคุณปิงครับ
นี่ไงคะ
อ่าฮะ
ครูปิ๊งเลยได้ไงคะเพราะเขาก็สอนชาวต่างชาติแบบนี้นะคะ everyone this is wood ไม้
อ่าฮะ อ่า
wood ไม้ลิเก very good อย่างเงี้ยเหรอคะ
Wood ลิเก very good สู้ๆค่ะน้องการ์ตูน มีอยู่ 8,000 สู้เท่าไหร่คะ
2,000ค่ะ
2,000 นะครับรวมกันเป็น 4,000 ตรงกลาง Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ครับรหัสเสียงมาครับ
เป็นไงบ้างที่ว่ายน้ำ เป็นไงบ้างที่ว่ายน้ำ เป็นไง
คุณปิงครับ
ทักษะครับ
ทักษะถูกต้องครับผม เป็นไงบ้างก็คือการทักทายนะฮะหรือการทักที่ว่ายน้ำก็คือสระว่ายน้ำหรือสระรวมกันเป็นทักษะ 14,000 ต่อ 6,000 ครับ
Very good very good
Very good
very good
น้องการ์ตูนจ๊ะ
เอาพันเดียวก่อน
สู้เขาลูก ฮะ
พันเดียวก่อน
1,000ก่อนนะโอเคได้ครับผม1,000รวมกันเป็น 2,000 ตรงกลางครับ ถ้าเกิดน้องการ์ตูนได้กลับไปนะครับจะขึ้นมาตามที่ 7,000 ต่อ 13,000 แต่ถ้าคุณปิ๊งได้ไปนี่ขึ้นไปเป็น 15,000 บาท ต่อ 5,000 เลย Davinci ขอ4พยางค์4พยางค์ รหัสภาพมาครับ ทีมซิลเบอร์10มี คนกดคุณปิ๊งครับกดแล้วตอบว่า
อาราธนาครับ
อาราธนาถูกต้องครับผม
เฮ้ยครู ครูเบาหน่อยครู
คุณอาเดอะสตาร์กำลังราดน้ำใส่คุณออยธนาอยู่นะฮะอาราธนา 15,000 ต่อ 5,000 ครับ น้องการ์ตูนครับน้องการ์ตูนต้องเร็ว ต้องเร็วต้องคิดให้เร็วนะจ๊ะ 5,000 สู้เท่าไหร่คะ
2,000
2,000 รวมเป็น 4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ1พยางค์1พยางค์ รหัสภาพมาครับ
ในแมตช์นี้คุณครูแชมป์ของเรานั้นยังไม่ปล่อยคะแนนให้หลุดมาถึงคุณผู้ชมทางบ้านเลยครับแต่ไม่เป็นไรวันพรุ่งนี้ค่อยกลับมาล่าเงินรางวัลกันใหม่เวลาเดิม 5 โมงเย็นวันนี้ Davinci ลาไปก่อนสวัสดีครับ